คุณพ่อยุ่งอยู่เปล่า
ก็พอมีเวลาอยู่ครับผม
พอดีงวดที่แล้วยุ่งยุ่งก็เลยไม่ได้ลง
โอ้ยยุ่งจริงๆ ยุ่งอีหลีนั่นแหละครับอาจารย์
นี่เดี๋ยววันนี้ผมก็ไปเหนืออีก
อืม
เก้าวันนะครับ
โอ้ล่องตัวนี้ล่องเป็นล่องตัวนี้
ครับ
เอาวันนี้เป็นยังไง
ลาวพัฒนาครับอาจารย์อ่าคุณพ่อ
เอาละ ครับ เอาลาวมาฝากใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวตำลาวเซียนฝั่งธนนะครับ
งวดงวดที่แล้วก็เข้าห้าหกที่ส่งให้คุณพ่อแต่ว่ามันไปเข้าบน
เหรอ
อ่าไปไปอยู่บน
ครับผม
เริ่มเลยนะคุณพ่อ
ครับเริ่มเลยนะครับผม
กราบสวัสดีมิตรรักและแฟนๆทางช่องคุณพ่อเฮฮาพารวยด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ก็มีลาวพัฒนามาฝากมิตรรักและแฟนๆนะครับเด่นศูนย์รองหนึ่งครับ
เด่นศูนย์
รองหนึ่งครับ
เด่นศูนย์รองหนึ่งเนาะ
อันอันนี้เป็นบนล่างนะครับผมไม่ได้แยกให้งวดนี้
ครับผม
อ่าสองตัวมีห้าศูนย์
สองตัวมีห้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แปดศูนย์ครับ
แปดศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
สองศูนย์ครับ
สองศูนย์
อันนี้เป็นเลขบนล่างนะครับคุณพ่อ
ครับชุดบนล่างนะครับ
ครับสามตัวมีสี่หนึ่งศูนย์ครับ
สามตัวสี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสี่ครับ
ห้าหนึ่งสี่
อ่าสองตัวเน้นไปที่ห้าศูนย์
สองตัวเน้นไปที่ห้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แปดศูนย์ครับ
แปดศูนย์
แล้วก็หนึ่งสี่ตัวครับ
หนึ่งสี่
ครับสามตัวเน้นไปที่สี่หนึ่งสองครับ
สี่หนึ่งสองครับ
กับห้าหนึ่งสี่ครับ
ห้าหนึ่งสี่ครับ
ครับ
นี่คือแนวทางตำลาวเซียนฝั่งธนนะครับ
ครับ
รัฐบาลไทยเข่าปะครับรัฐบาลไทย
ให้วิ่งสองล่างไปขึ้นบนครับ
อ๋อ
แล้วข้างบนมีเอ่อสี่ห้าสองแต่ไม่มีหก
ครับผม
ผิดไปผิดไปตัวเดียวครับ
ครับผมอ่ะรัฐบาลไทย
แล้วข้างข้างข้างล่างให้เอ่อสองเก้ามันออกหนึ่งเก้า
ครับ
ครับ
อ่ะไทยไม่เข้าก็มารวยกันเนาะทางตำลาวกันเนาะอาจารย์เนาะนะครับ
ครับผม
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์วันนี้
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ เซียนฝั่งธนนะครับ
เอ่อคุณพ่อฝากเบอร์โทรให้มิตรรักและแฟนๆด้วยนะครับ
ครับผมว่าว่ามาเลยครับ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เก้าหกศูนย์ครับ
เก้าหกศูนย์
หกสองห้าห้าครับ
หก สองห้าห้า
ครับผม
มีอะไรโทรหาได้เนาะ
ได้ครับ
add ไลน์ได้เนาะ
ได้ครับ
นี่ add ไลน์หาอาจารย์ตามนี้นะครับให้พี่น้องท่านใดสนใจอยากจะคุยกันเรื่องการเรื่องงานหรือว่าเรื่อง แนวทาง คุยได้เนาะอาจารย์เนาะนะครับ
ได้ครับ ครับผม
อ้าวขอทวนตัวเลขเด้ออาจารย์
ครับ
อ้าวสำหรับแนวทางตำลาวเซียนฝั่งธน วันที่สองกรกฎาคมหกแปดเด่นไปที่ศูนย์เด่นศูนย์รองหนึ่งเนาะอาจารย์
เด่นศูนย์รองหนึ่งครับ
เด่นศูนย์รองหนึ่งจากคู่ห้าศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ อ่าหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็สองศูนย์สามตัวมี สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสี่ ขีดเส้นใต้สองตัว ห้าศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสี่นะครับในส่วนสามตัวเน้นไปที่ สี่หนึ่งสองกับห้าหนึ่งสี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ถูกต้อง นะครับเอาฝาก เอฟ ซี นะครับ
ครับฝากแรงใจมิตรรักและแฟนๆช่วยกดกดไลค์กดแชร์ให้คุณพ่อเฮฮามา พารวยมากๆหน่อยนะครับ และงวดนี้ก็ขอให้เราเฮงๆปังๆกันครับทุกคนครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ